ตอนนี้ 8 ปีแล้วนะครับ รับประทานอาหารเช้า 100% มาตลอด เราไม่เคยแยกแยะว่าเด็กคนนั้นจะมีภาวะขาดทุพโภชนาการหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นที่มาของความไว้วางใจของผู้ปกครองว่านำลูกหลานมาเรียนกับเรานะครับ จากเด็ก 39 คนวันนั้น ก็เป็นเด็ก 130 140 คนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนบ้านแสนสุขของเรามีสิ่งที่จะนำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างในการแก้ปัญหานักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งเริ่มแรกเดิมทีแล้วโรงเรียนของเรามีนักเรียนเพียง 39 คนนะครับ เด็ก 39 คนที่อยู่ในมือเราเนี่ยเป็นเด็กที่ ผู้ปกครองฐานะยากจนมากถึงมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาขาดไปก็คือการได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ในเมื่อเด็กนักเรียนทุกคน ท้องยังหิวอยู่ เขาก็ไม่มีสมาธิที่จะเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้บริหารแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำให้เด็กของเรานะครับ อย่างน้อยก็ต้องท้องอิ่มนะครับ แล้วก็มีความสุขนะครับ เพราะว่าความสุขเป็นแหล่งประเทืองปัญญา เป็นบ่อกเกิดแห่งการ สร้างเสริมลักษณะนิสัยนะครับ สร้างเสริมคุณลักษณะของความเป็นคนดี เป็นคนมีวินัยนะครับ เป็นคนมีความรับผิดชอบ และสุดท้ายเขาก็จะเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจุด เริ่มต้นในการแก้ปัญหานักเรียนขาดภาวะทุพโภชนาการอย่างยั่งยืนของโรงเรียนบ้านแสนสุขนะครับ เราเห็นปัญหาสำคัญนี้นะครับ สิ่งแรกเลยที่เราลงมือทำตั้งแต่วันแรกที่เป็นผู้บริหารก็คือ นักเรียนจะต้องได้รับอาหารเช้าทุกคนแล้วก็ 100% นะครับ แน่นอนแหละนะครับ ในเมื่อเราไม่มีงบประมาณในการจัดทำอาหารเช้าให้เด็กเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ เราก็เลยมองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่ในมือนั่นก็คือเรามีดินเรามีน้ำ นะครับ ซึ่งเขาเรียกเป็นแหล่งที่มาของ คลังเสบียงให้กับโรงเรียนนะครับ ผมก็เลย สร้างโรงเรียนนี้ให้เป็น โรงเรียนมีชีวิตนะครับ ทุกพื้นที่ของโรงเรียนจะต้อง กินได้ทุกพื้นที่จำหน่ายได้ทุกมิตินะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเราก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าจะต้องผลิตได้ขายเป็นเห็นคุณค่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ได้นำสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนาข้าวที่เราทำกันนะครับแต่ละสิ่งนะครับผสมผสานกลมกลืนกันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแต่ละวันเราก็จะมีรายได้ส่วนนี้นะครับเราก็นำไปเป็นอาหารเช้าให้กับเด็ก
ที่เอาลูกหลานมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านแสนสุขนะคะ ก็ตอนเช้าเขาก็มีอาหารเช้าให้ค่ะ ก็ดีเพราะว่าเด็กตื่นเช้าก็ไม่ต้องทานข้าวอยู่ที่บ้านก็มาทานที่โรงเรียนเลยค่ะ ก็กลางวันก็มีอาหารกลางวันให้อีกค่ะ ก็ดีเพราะว่า ลูกหลานก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ กลับไปบ้านก็ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ เด็กไม่เครียด มาโรงเรียนก็แบบว่า ตั้งใจเรียนแล้วก็ แบบมีสุขภาพดีอะค่ะ
สำหรับทางโรงเรียนบ้านแสนสุขของเรานะคะ ก็จะมีการประเมินภาวะโภชนาการของเด็กนักเรียน โดยการให้คุณครูประจำชั้นทุกห้อง ประเมินการชั่งน้ำหนัก แล้วก็วัดส่วนสูงของนักเรียน และนำผลที่ได้จากการประเมินมาแก้ไขภาวะโภชนาการของเด็กนักเรียนค่ะ โดยการที่เราจะจัดอาหารเช้า และอาหารกลางวันที่มีคุณภาพให้นักเรียนทุกคนได้รับประทาน ส่วนภาวะการแก้ไขเด็กที่มีภาวะโภชนาการ ถ้าเป็นเด็กอ้วน เด็กผอม เด็กเตี้ย เราก็จะมีการแก้ไข ดังนี้ค่ะ ถ้าเป็นเด็กอ้วน เราก็จะมีการแก้ไขโดยการให้เขาออกกำลังกาย โดยการวิ่งเล่นรอบสนาม หรือเล่นกีฬาต่างๆ ที่เขาถนัดค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่ผอม เราก็จะมีอาหารเสริมให้เขาได้รับประทาน อย่างเช่น อาหารว่างก็จะเป็นนมหรือว่าเป็นแซนด์วิชค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กที่เตี้ย เราก็จะเน้นกิจกรรมให้เขามีการกระโดดโลดเต้น เพื่อความสูงของเขาเพิ่มขึ้นค่ะ ในทั้งนี้ภาวะโภชนาการของเราถ้าได้แก้ไขแล้วก็จะมีภาวะที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับโรงเรียนนะครับที่จัดในเรื่องของอาหารเช้าและก็อาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะครับอย่างครบตามหลักโภชนาการแล้วนะครับในระบบไทยสคูลรันและอีกอย่างหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้จัดให้กับนักเรียนนั่นก็คือกิจกรรมที่หลากหลายนะครับรวมไปถึงการส่งเสริมทางด้านอารมณ์ แล้วก็จิตใจของนักเรียนนะครับอาทิเช่น กิจกรรมในเรื่องของจักรยานล้อเดียวนะครับโรลเลอร์เบดรวมไปถึงความสุนทรีในเรื่องของนาฏศิลป์แล้วก็ดนตรี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลให้นักเรียนนะครับมี อารมณ์แล้วก็จิตใจที่ดีพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองในห้องเรียน
ที่ผมได้มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ ผมได้กินทั้งอาหารเช้าและอาหารกลางวัน ที่มีประโยชน์และถูกหลักอนามัยทำให้ผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสมาธิในการเรียนและมีความสุขมากขึ้นทำให้ผมอยากมาโรงเรียนทุกวันเลย
สุดท้ายแล้วนะครับการแก้ปัญหาทุพโภชนาการของนักเรียนนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยถ้า ทุกคนมีวินัยแล้วก็สามารถสร้างแหล่งเรียนรู้แล้วก็สร้างสุนทรียะให้กับนักเรียนทุกคนเขาก็จะกลายเป็นคนดีนะครับโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนที่ดีแล้วนักเรียนก็มาเรียนอย่างมีความสุขครับ